Che? What the hell?
Ahmet Ahmet. Ahmet geldi.
หนุ่มๆสาวๆจากช่องสืบสวนเรื่องอาถรรพ์ของอิตาลีคืนนี้พวกเขาและเธอจะใช้เวลาทั้งคืนในการสำรวจโรงพยาบาลที่แทบจะเรียกได้ว่าเพิ่งปิดไปหมาดๆลักษณะภายในของที่นี่ยังดูใหม่ยังคงอบอวลไปด้วยกลิ่นยา
Vedi sala tivù soggiorno.
La sala pranzo era di qua.
Qua era la mensa. Ma raga, ma quanto?
ระหว่างที่ทั้งหมดกำลังเดินสำรวจจู่ๆพวกเขาก็ต้องพากันหยุดชะงักเพราะว่าได้ยินเสียงของอะไรบางอย่างดังขึ้นทั้งหมดหยุดฟังแต่เสียงนั้นก็เหมือนจะเงียบหายไปแล้ว
Bravo. Vai.
Io sento un mugugno, hai sentito? Ma l'ho sentito già prima, pure prima, lo dicevo prima a lui.
ตลอดเวลาที่อยู่ที่นี่เหมือนว่าจะมีเสียงรบกวนคนเหล่านี้ไม่หยุดเนื่องจากตอนนั้นได้มีเสียงของกระดิ่งดังขึ้นอีกหนชายหญิงถึงกับหันไปมองหน้ากันคิดว่าที่นี่เริ่มจะมีอะไรแปลกๆแล้ว
Cos'era?
Eh, eh, Cos'era? Eh, non lo so, l'ho sentito anch'io.
È un tintinnio.
Un tintinnio, tipo un campanellino, vai.
พวกเขาพากันเดินมาถึงหน้าห้องหนึ่งซึ่งชายคนนี้ก็อยากจะพิสูจน์ว่าผีที่นี่จะมีจริงหรือไม่เขาเลยปิดประตูห้องและทำการท้าทายให้ผีที่อยู่ในนี้เปิดประตูให้ดูหน่อยหรือจะแสดงพลังอะไรก็ได้ก่อนที่จะมีเสียงดังแกลกเหมือนกับว่ามีคนกำลังปลดล็อกประตูนั้นทำเอากลุ่มชายหญิงชะงักกันไปเล็กน้อย
Aprila un po'. Aspetta.
Mamma mia.
Ok, avvicinati, dai, apri sta porta.
การสำรวจผ่านมาเกือบยี่สิบนาทีแล้วหนึ่งในสมาชิกกลุ่มก็เริ่มจะโวยวายว่าทำไมผีไม่ปรากฏตัวสักทีทำไมผีไม่เข้าใจวัยรุ่นคือคงอยากจะได้แบบโบ๊ะบะจ๊ะเอ๋อะไรแบบนั้นนะครับ
Perché io ho questa sensazione che ci sta,
Ha le porte arancioni.
ci sta seguendo, ci sta guardando.
Ogni piano ha le porte diverse.
Bravo, mi sento seguito.
E sono tutti uguali.
และในขณะที่พวกเขากำลังเดินไปตามโถงทางเดิน ทั้งหมดก็ได้ยินเสียงแปลกๆอีกครั้ง และคิดว่าผีคงอยู่แถวนี้ พร้อมกับขอให้แสดงตัวออกมา ก่อนที่จะมีรูปร่างสีดำจางๆ ได้วิ่งผ่านหน้าของพวกเขาไปอย่างรวดเร็ว
Cerca di interagire con noi. Non vogliamo farti del male. Però abbiamo bisogno...
เมื่อกลุ่มชายหญิงได้เห็นดังนั้น ก็พากันตกใจทั้งกลุ่ม แต่ก็ชวนกันวิ่งตามไปดู ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์หลังจากนี้ มันจะเกิดอะไรขึ้นอีกบ้างนะครับ เพราะคลิปได้ตัดจบไป ซึ่งผมเองก็ไม่เข้าใจพวกเขาเหมือนกัน ตอนนี้สามสาวต่างวัยได้อยู่กันที่ป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งที่นี่เป็นสถานที่โปรดปรานในการล่าท้าผีของพวกเธอ เนื่องจากเคยมาที่นี่กันหลายครั้งแล้ว แล้วก็มักจะเจอเรื่องประหลาดอยู่เสมอ เช่นเสียงฝีเท้าหรือเงาดำที่มักจะมาปรากฏตัวให้เห็น แต่พูดเปิดกล้องยังไม่ทันจบ ทั้งสามคนก็ได้สังเกตเห็น ถึงอะไรบางอย่างที่อยู่ข้างหน้า จังหวะนั้นเองก็ตามมาด้วยเสียงฝีเท้าที่กระทืบเสียงดังมาก แต่เมื่อหันไปมองก็ไม่เจอกับใครเลย
But it's just walked in between them. What the hell? What the hell?
Did you hear that?
Yes.
Stomping.
Yes.
Stomping. Proper.
Yes, I did.
ต่อมาหนึ่งในสามสาว ขณะนั้นกำลังหยิบกล้อง เพื่อที่จะเริ่มทำการสำรวจ ตอนนั้นกล้องของเธอก็ได้ถ่ายติดกับรูปร่างบางอย่างเอาไว้ โดยหญิงสาวเหล่านั้นไม่ได้สังเกตเห็นเลย ว่าสิ่งนั้นดูคล้ายกับคนที่กำลังยืนอยู่หลังต้นไม้ ที่น่าแปลกใจเลยก็คือ เหมือนว่าใครคนนั้นจะไม่มีหัวและไม่มีขา
Tell me you heard that. I did. It was like a... Something like that. No, I heard footsteps.
ถ้าไม่ได้เป็นเพราะความมืดที่บิดเบือนสายตาและสมองของเรา ก็อาจจะตีความได้ว่า นั่นคงเป็นผีที่สิงอยู่ในป่าแห่งนี้ หรือบางทีอาจจะเป็นคนที่ไปยืนเกาะอยู่บนต้นไม้ตอนกลางคืน แต่ใครกันที่จะทำแบบนั้นในป่ามืดๆแบบนี้ คืนนี้เทียโก้และทีมงานของเขาจะเข้าไปสืบสวนเรื่องลึกลับบางอย่างที่เคยเกิดขึ้นในบ้านร้างหลังหนึ่ง ที่นี่มีตำนานของสาวที่ชื่อว่าเซซิเลีย ว่ากันว่าเธอเป็นผู้หญิงที่สวยมาก จนเป็นที่หมายปองของหนุ่มๆในยุคนั้น แต่จู่ๆวันหนึ่งเซซิเลียก็ได้หายตัวไปอย่างเป็นปริศนา ก่อนที่หลายวันต่อมาจะมีคนพบศพของเธออยู่ที่หลังบ้าน บนร่างกายของหญิงสาวต่างเต็มไปด้วยรอยแผลที่เกิดจากมีดแทง คาดว่าน่าจะเป็นฝีมือของใครคนหนึ่ง ที่หลงรักเธอแต่เธอไม่รักตอบ จึงทำให้วิญญาณของเธอกลายเป็นวิญญาณอาฆาตนับแต่นั้นมา ในวันลงพื้นที่จริง พวกเขาได้วางแผนแยกกันไปสำรวจ โดยจะแบ่งทีมหนึ่งสำรวจกันที่ข้างนอก และอีกทีมจะไปสำรวจกันข้างในบ้าน ซึ่งเป็นทีอาโก้ที่ได้เข้ามาสำรวจด้านใน แล้วก็พยายามพูดให้ผีสาวปรากฏตัว
Aonde você está, Cecília? Eu peço que você apareça aqui pra mim.
แต่ระหว่างนั้นทีมที่อยู่ข้างนอก ก็ได้เห็นอะไรบางอย่างที่อยู่ในความมืด พอส่องไฟไปกระทบดู ก็พบว่าเป็นผู้หญิงชุดขาวกำลังยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น และตอนนี้ก็กรีดร้องออกมาอย่างน่าใจหาย จนทีมงานต้องพากันวิ่งหนีออกมา
Que?
Aonde você está agora?
Ai! Thiago!
Ué? O que foi?
ในขณะเดียวกัน ทีอาโก้ที่อยู่ในบ้านก็ได้ยินเสียงนี้ เขาจึงรีบวิ่งกลับไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งตอนนี้เพื่อนๆของเขาก็วิ่งมาสมทบ และบอกว่าพวกเขาเห็นเซซิเลีย ทีอาโก้จึงขอให้เพื่อนๆพาไปดู เพราะเขาอยากจะสื่อสารกับเธอ
Vi.
Você viu ela, Wellington?
Vi. Vi, véi. Tá vendo? Não só foi eu agora. Ela tá pra trás do carro, Thiago. Ai, meu Deus.
ตอนนั้นเองที่มีเสียงโหยหวนดังขึ้นอีกรอบ ทีอาโก้อยากจะตามหาผี แต่เพื่อนๆของเขาก็ไม่เอาด้วยแล้ว บอกว่าถ้าอยากไปก็ให้ไปคนเดียว เขาจึงยอมตามเพื่อนกลับไปในที่สุด
Cara do céu!
Vem dali, ó, vem dali! Vem dali!
บนเกาะแห่งหนึ่งของประเทศเม็กซิโก ที่นั่นจะมีสถานที่ร้างสุดเฮี้ยน ตามตำนานเล่าว่าที่นี่เคยเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งใหญ่ แต่มีเพียงผู้หญิงคนเดียวที่เสียชีวิตลง ผู้คนเชื่อกันว่าในตอนมีชีวิตอยู่ เธอเองมองหาทางออกจากที่นั่นไม่ได้ ตอนเป็นวิญญาณไปแล้วก็คงเช่นกัน จึงเชื่อว่าเธอน่าจะยังวนเวียนอยู่ที่นี่ที่ด้านในนั้นยังเหลือร่องรอยของการถูกเผาไหม้ มีสัตว์ต่างๆเข้ามาทำรังบ้าง แต่ไม่มีสัญญาณของสิ่งมีชีวิตแบบมนุษย์
Sí hay, pero están en la otra parte.
No. Hay muchísimos murciélagos.
อัลบาโตและทีมงานพากันสำรวจมาถึงพื้นที่หนึ่ง ตัวอาคารแห่งนี้ดูใหญ่มาก เขาคิดว่าน่าจะเคยเป็นเลาจ์มาก่อน
Es el dibujo de una mujer. Este es como una, una especie de salón, una explanada.
ระหว่างที่เขากำลังเดินตรวจสอบไปพร้อมกับทีมงานอีกคน ระหว่างนั้นตากล้องคนนี้ก็ได้แพนกล้องของเขาไปเจอกับอะไรบางอย่าง ที่เป็นรูปร่างสีขาวกำลังยืนอยู่ตรงทางเข้าออก ก่อนที่สิ่งนั้นจะเห็นตากล้อง แล้วก็รีบเดินหายเข้าไปในความมืด ทีมงานคนนี้จึงได้เรียกให้อัลบาโตมาช่วยดู แต่พอมาดูแล้วก็ไม่เจออะไร
¿Qué pasó, güey? ¿Qué pasó? Ay, güey, a mí se me hizo ver a alguien acá. ¿Allá dónde?
การสำรวจยังคงดำเนินต่อไปอย่างไม่หยุด แถมยิ่งดึกบรรยากาศของที่นี่ก็ยิ่งน่ากลัว จนในที่สุดทีมงานก็สังเกตเห็นสิ่งลึกลับกันอีกครั้ง โดยเป็นเงาดำที่กำลังชะโงกหน้าออกมามองพวกเขา และหลบหายเข้าไปอย่างรวดเร็ว
¿Todo bien? ¿Qué hay allá? ¿Qué pasó? ¿Todo bien? Ay, cabrón.
แต่ก็เป็นอีกครั้งที่อัลเบโตไปเช็คดูแล้วก็ไม่เจอกับอะไรเลย แต่พวกเขาก็เชื่อว่าที่นี่ต้องมีวิญญาณอยู่จริงๆ คุณผู้ชมล่ะครับ เชื่อแบบที่พวกเขาเชื่อไหม เมื่อหลายปีก่อนยูลิซิสเคยเข้าไปสำรวจที่บ้านร้างหลังนี้ ซึ่งตอนนั้นเขาก็ประทับใจมาก จึงได้หาเวลากลับมาที่นี่อีกหน สิ่งแวดล้อมภายนอกของที่นี่ เขาจำได้ว่ามันยังเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่ยังไม่ทันจะได้เริ่มสำรวจดี จู่ๆประตูบ้านที่อยู่ข้างหน้าของเขา ตอนนั้นมันก็ได้เปิดออกเองอย่างผิดธรรมชาติ
Olha isso, cara. Olha isso, que impressionante. Opa, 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 opa. Minha nossa. Cara, eu tô impressionado.
และข้างในนั้นยูลิซิสก็ได้เจอกับดาวห้าแฉก บ่งบอกว่ามันมีไว้สำหรับทำพิธีกรรม
Ah, ah, ah. E olha aqui, ó. Olha isso. Olha isso pra vocês verem. Cara do céu, olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó.
ช่วงขณะนั้นเขาก็รู้สึกว่ามีพลังงานบางอย่างวนเวียนอยู่แถวนี้ จึงได้แพนกล้องไปทั่ว แต่แล้วเขาก็ดันไปเจอเข้ากับผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนขวางประตู เขาแทบไม่เชื่อสายตาจึงหันไปดูอีกครั้ง แต่ตอนนั้นก็ไม่เจอกับใครแล้ว และในช่วงหนึ่งที่ยูลิซิสได้ออกไปสำรวจข้างนอกเกือบสิบนาทีผ่านไปพอกลับเข้ามาอีกครั้งตอนนั้นเขาก็ได้เห็นเทียนที่ติดไฟอยู่ปัญหาคือใครมาจุดมันตั้งแต่เมื่อไหร่
Olha isso. Minha nossa, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara do céu. Eu vou abaixar aqui pra vocês verem.
แต่เขาก็เริ่มรู้สึกถึงพลังงานแปลกๆอีกครั้งจนเมื่อเปิดหน้าต่างออกไปดูเขาเองก็หัวใจแทบจะวายเนื่องจากได้เห็นผีผู้หญิงคนเดิมตอนนี้กำลังยืนอยู่ข้างรถแล้วก็จ้องมองมาอย่างน่าสยดสยองหวังว่าคืนนั้นเขาจะกลับออกมาได้อย่างปลอดภัยนะครับ
Gancho, pessoal. Ai, minha nossa. Opa, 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 opa. Eu tô vendo lá. Eu tô vendo lá, pessoal. Olha aqui.
โอเมอร์ อามัด และอาซิสได้ขับรถออกมาหลายกิโล โดยภารกิจของพวกเขาในวันนี้คือการเข้าไปสำรวจในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ร้างของตุรกี เนื่องจากมีคนเล่ากันว่ามีปีศาจหรือยินอาศัยอยู่ที่นั่น ด้วยโครงสร้างขนาดใหญ่ประกอบกับซากปรักหักพังก็ทำให้ที่นี่ดูหลอนเหมือนวันสิ้นโลก
Şu balkona. Balkondan bak şurada da bir boşluk var. Bak şurası var ya. Bak oradan da dama çıkıyorsun.
หลังจากนั้นทั้งสามก็เดินไปตามซอกต่างๆเพื่อที่จะสำรวจและหาตัวของยิน
Al bu ışığı. Gel gel bir içeri gir. İçeri gir bak.
Günah çıkarma yeri mi bura?
Bura günah çıkarma yeri. Şimdi sen misin delikten ifrit çıksın?
Ömer abi buralar.
การสำรวจผ่านไปเกือบยี่สิบนาทีจนท้ายที่สุดทั้งสามก็ได้เจอกับยินเข้าจนได้ซึ่งในตอนนั้นมันกำลังยืนหลบอยู่หลังเสาและชะโงกหัวออกมามองสายตาจ้องมามองที่พวกเขาอย่างเขม็ง
Bak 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 karşıda.
Bak bak.
Bak. Allah. Ahmet otur otur Ahmet.
Böyle.
Ahmet otur.
Oo, bak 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 nasıl bakıyor.
Ahmet otursun.
Çok tehlikeli bir şeye benziyor.
อีกหนึ่งนาทีต่อมาจู่ๆปีศาจตนดังกล่าวก็ได้ย้ายไปอยู่ที่อีกเสาซึ่งชายหนุ่มทั้งสามก็ไม่รู้ว่ามันย้ายไปตั้งแต่ตอนไหนเพราะก่อนหน้านั้นพวกเขาก็จับตามองมันอยู่ตลอดโชคดีที่มันไม่ได้เข้ามาทำร้ายพวกเขา
Ahmet, Aziz bak. Ahmet, Ahmet, Ahmet. Ahmet geldi.
Ömer abi.
Ahmet Kara İfrit geldi Ahmet.
Arkada da var Ömer abi.
Aziz bak. Kara İfrit.
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ